สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำจะให้เด็กๆนะคะทำของขวัญเพื่อที่จะมอบให้คุณแม่ในวันแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีกระดาษ A4 กระดาษกล่องลังนะคะ แล้วก็สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ ดินสอ กาว กรรไกร แล้วก็ไม้ตะเกียบ สกอตเทปค่ะ เอาละค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
เริ่มจากเด็กๆเอามือวางลงไปบนกระดาษนะคะ แล้วใช้ดินสอลากตามรอยมือค่ะ ท่านเด็กๆไม่ถนัดอาจให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยลากให้ได้นะคะ ค่ะ และเมื่อได้รูปมือแล้วนะคะ เด็กๆสามารถวาดเพิ่มเติมนะคะ ตกแต่งตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ และเมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็จะมาระบายสีกันค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งสีเทียนและสีไม้นะคะ ตามที่เด็กๆชอบเลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้ว เราใช้กรรไกรค่ะเด็กๆตัดรูปตามรอยมือเลยนะคะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตามเส้นที่เราวาดไว้ค่ะ เมื่อเราวาดรูปเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะได้มือแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาลองใส่กระดาษกล่องค่ะเด็กๆ เพื่อให้แข็งแรงทนทานนะคะ เราก็จะนำกาวมาทาด้านหลังของมือค่ะเด็กๆ ทาให้ทั่วๆนะคะ แล้วแปะลงบนกระดาษกล่องค่ะเด็กๆ ค่อยๆกดนะคะ ให้เรียบไปกับกระดาษ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ เพราะกระดาษกล่องจะหนานะคะ จะต้องใช้แรงเยอะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราเอาไม้มาทำเป็นก้านค่ะเด็กๆ คุณครูใช้ไม้ตะเกียบนะคะ เด็กๆสามารถหาที่มีอยู่ได้ที่บ้านนะคะ แล้วเราใช้สกอตเทปติดที่ด้านหลังนะคะเด็กๆ เด็กๆวาดใบไม้ด้วยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆนำกรรไกรมาตัดไปตามรูปแบบที่เราวาดไว้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ ก้านเด็กๆสามารถทำให้เป็นสีเขียวได้นะคะ โดยใช้สีเทียนระบายหรือจะใช้กระดาษสีเขียวพันรอบๆก้านก็ได้ค่ะ
เอาละค่ะ เด็กๆได้ดูวิธีการทำไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วก็เราทำเสร็จแล้วเราก็มอบให้คุณแม่ในวันแม่นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ